สวัสดีครับ วันนี้ Thana PhaPloen จะไปเพลิดเพลินกับดอกไม้สีม่วงนะครับ สามชนิดที่หน้าตาคล้ายๆกันเลย นั่นก็คือตะแบก อินทนิล และก็ดอกเสลานะครับ ชนิดที่หนึ่งนะครับ นั่นก็คือดอกตะแบกนะครับ ลักษณะเด่นคือเปลือกลำต้นที่เรียบเป็นมัน และหลุดล่อน ใบอ่อนมีขนนุ่มปกคลุมตลอดทั้งใบ ใบแก่ผิวเรียบเกลี้ยง ช่อดอกชูเหนือเรือนยอด ดอกมีสีม่วงหรือม่วงอมชมพู เมื่อดอกแก่จะเปลี่ยนเป็นสีขาว การออกดอกของตะแบกจะอยู่ในช่วงกรกฎาคมจนถึงกันยายนนะครับ ดอกไม้สีม่วงสีสวยอย่างที่สองที่จะแนะนำนั่นก็คืออินทนิลนะครับ ไม้ต้นผลัดใบขนาดกลางถึงขนาดใหญ่ เปลือกสีน้ำตาลอ่อนค่อนข้างเรียบ มีรอบด่างสีขาว ใบหนา โคนใบมน ปลายใบแหลมเป็นติ่ง ดอกสีม่วง ม่วงอมชมพู หรือสีชมพู ออกดอกเป็นช่อชูขึ้นเหนือเรือนยอด กลีบดอกมีหกกลีบ โคนคอดเรียว เป็นก้านสั้น ช่วงเวลาของการบานของดอกตั้งแต่เดือนมีนาคมจนถึงเดือน เดือนมิถุนายน ดอกไม้สีม่วงสีสวยชนิดที่สามนั่นก็คือดอกเสลา ลักษณะเปลือกของลำต้นค่อนข้างสังเกตได้ง่าย โดยเปลือกจะแตกเป็นร่องตามยาวตลอดลำต้น ใบคล้ายอินทนิล แต่บริเวณเส้นใบมีขนนุ่ม ดอกจะมีขนาดไม่ใหญ่เท่าอินทนิล แต่ดอกจะมีสีม่วงหรือสีชมพู และมีสีขาวประปราย กลีบดอกจะย้วยหยักกว่าชนิดอื่นๆ ระยะเวลาในการออกดอกจะอยู่ช่วงปลายฤดูหนาวจนถึงฤดูร้อน โดยดอกของเสลาจะพรั่งพรูทั้งต้น สวยราวดอกซากุระ จึงได้สมญานามว่าซากุระฤดูร้อน เป็นอย่างไรบ้างครับ ดอกไม้สีม่วงสวย ถ้าชอบกดไลค์กดเลิฟให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ